นตัดไปหลายหมื่น
ไปไป มิสเตอร์วะขอบคุณพี่มิสเตอร์
ขอบคุณส่งดอกกุหลาบหัวใจส้มนะคะ เราจะมีงานบัลเล่ต์หรอ ใช่ค่ะ วันที่25เป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็น อุ๊ย ขอบคุณค่ะพี่บาง ว้ายพี่บาง พี่บางส่งชาบูให้หรอ เป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะคะ contemporary ค่ะ เป็นแบบ การคิดงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อวานไปไหนไม่เห็นเลย เมื่อวานหนูทำอะไรอะ
เมื่อวานน้องทำวิจัยไง
อ๋อตอนกลางคืน
เมื่อวานน้องไปเรียนแล้วน้องก็ทำวิจัย
ไปเรียนแล้วก็ทำวิจัยค่ะ ปั่นบทสองใช่ค่ะ พี่บางเรียนเยอะนะนั่นน่ะสิ
นี่แอบไปเรียกเพลง
แล้วหนูอะส่งวิจัยปุ๊บครูอ่านเลยแล้วคือตื่นเต้นมากเพราะหนูอะไม่ชอบส่งแล้วให้แบบครูอ่านนะตอนที่หนูส่งอะหนูอยากให้แบบเขากลับไปแบบอีกสัก2-3วันแอะอีก2-3วันเขาค่อยอ่าน ทาโร่
หน้านี้เวลาเราไปแข่ง PK เราจะต้องขาวสู้เขาได้แล้วล่ะ
ใช่ เอาไปหยอดตู้ แต่ว่าอาทิตย์หน้า <coughs> จันทร์อังคารพุธพฤหัสหนูต้องถึงมอตั้งแต่8 โมงแล้วก็ อยู่มอถึง2 ทุ่ม3 ทุ่มเลยค่ะ ว้าวขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เทพบังจุติแล้ว
เฮ้ยเทพบางจุติเพราะว่าหนูต้อง เข้าหอประชุมซ้อมน้อง blocking โอ้พี่บอยซ่าขอบคุณนะคะ blocking อะไรหลายๆอย่างเลย 3 วัน
พี่บอยซ่าเด็กผี
มาส่งให้หนูอย่างนี้ มันจะหมายความว่าอะไรอุ้ยขอบคุณค่ะ
ปลอบใจไง ปลอบอุ้ย เอ้ยพี่บา
ช่วยตั้งชื่อน้องหมาหน่อยเหรอ
มาสิอะไรพันอะไร
หมาสีอะไรคะ พันธุ์ไหน
อันไหนคะ
หมาสีอะไรเหรอคะ สีขาวหรือเปล่า น้ำตาลดำ พันทาง รู้สึกเหมือนอุ้ยคอกี้ ขอบคุณค่ะ ปลอบใจคืนนี้หงตกรอบ อุ้ย
โอ้ย
ไม่เอา ยังไม่อยากตกรอบค่ะ มาแล้ว
ขอคืนสติกเกอร์ได้ไหม
เออ เธอมูอะไร ได้ค่ะ แต่ฉันเองก็ไม่
โหต้องชนะหลายรูปอยู่นะถึงจะสามารถเข้า
ถึงจะ ชื่อโกฮัง หงสู้ขอให้ชนะ 2-0
สีขาวตัวเล็กพันธุ์ไม่แน่ใจมันเป็นพันธุ์ผสม
สีขาวเหรอชูครีม
หมาตัวผู้ตัวเมีย
หมาตัวผู้หรือเมียนะคะ ถ้าแบบชูครีมหรือแบบครีม ไม่โอ้ย
อะไรคะ
อะไรไม่รู้อ่ะขอบคุณค่ะ
เฮ้ยเออนี่ไม่เคยเห็น
เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ ขอบคุณค่ะพี่เลนขอบคุณค่ะ
คืออะไรอะคะเขาคืออะไร
พี่เลนอิน นาฮาร่า ขอบคุณค่ะกระจกวิเศษจงบอกข้าเถิด
อ๋อ
ข้างามเลิศในปัตติอะไร
ในปัตตภี ตื่นเต้นจนพูดผิด
ในปัตตภีหรือ <coughs> เปล่า
เออทำไมคนในแอปเขารู้ว่ามันคืออะไรทำไมเราไม่รู้อ่ะ
คืออะไร
อ๋อเราไม่เคยเห็นมันนะเนาะ
นั่นน่ะสิ โอ้ยขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ตัวผู้ ตัวผู้จริงๆชื่อชูครีมก็น่ารักนะว้าวแหวน
มั่นหนูเหรอ <laughs> มั่นเลย ตัวผู้เหรอสีขาว
จริงๆแม่
ชื่อหมั่นโถดีกว่าน่ารักกว่า
มันโถชูครีมแล้วแม่เคยจะตั้งชื่อข้าวเหนียวตอนนี้เคยจะตั้งชื่อทาโร่ว่าข้าวเหนียวด้วย มารายงานตัว
ไร้หายห่วงเจ้าเหนียวเพราะมี
คนเยอะทุกร้านขายดีแน่นอนโอ้ยจริงเหรอแต่ว่าร้านอ่ะไม่ค่อยได้ไปสามย่านแต่ว่ามีที่นั่งอย่างงี้ก็ต้องไปแล้ว
ร้าน
ตุ๊กตายังไม่มีเลยค่ะเดี๋ยวก่อน มันยังคิดไม่ออกพยายามคิดหลายทีแล้วแต่รู้สึกว่ามันแบบยังไม่ใช่อ้าย ขอบคุณค่ะ น้องรันเสียงดี ช่วงนี้ก็จะโหมงานหนักนิดนึงเพราะว่า พี่สิทธิ์อาทิตย์หน้าแล้วอ่ะจะจบจริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่อีกครึ่งเดือนไม่ใช่อีกเดือนนึงไม่ใช่อีกครึ่งเดือนแต่มันคือ next week มันคืออาทิตย์หน้า สิวมากี่เม็ดหลายเม็ดมากค่ะ เต็มเลยเนี่ย
พี่จีนอยู่พัทยาอ๋อใช่ค่ะเคยPK กับน้องโกรัน
ใช่ค่ะ
แต่เขาเป็นคนน่ารักค่ะ
พี่จีสวัสดีค่ะโอ้ขอบคุณครับ
นี่ไง
พี่ไปอยู่บอกว่าขอตัวก่อน พี่จี๊บหนูคิดถึงจังเลยครับ ดูแลตัวเองด้วยโอ้ยขอบคุณค่ะ
เงียบ
ใช่สิใช่สิไม่ไปเที่ยวไม่สนกันเลยไม่หนูถามพี่จี๊บแล้วว่าพี่จี๊บอยากจะไปไหนเดี๋ยวหนูจะพาพี่จี๊บไป
โกรันน่ารักตลอด
โอ้ยขอบคุณครับ
<laughs> ดีใจด้วยที่ว่าไม่
ไม่ดีใจไม่ดีใจ อ๋อพี่บางไปขายบัตรอัพราคา โห
อ๋อโถไม่บอกจะได้ฝากขาย
เออไม่ใช่เพราะว่าวันที่15หนูอะมีบัตร S2O ที่ค่ายอะ
เดี๋ยวค่าย
ที่ค่ะที่ได้มาแต่หนูไม่ได้ไป ตั้ง2 ใบเนี่ย เสียดายมาก
เติมเหรียญบุญไปเอ้ยเหรียญบุญปุ๊บหมดปั๊บPK เมื่อกี้ แม่บอกว่าพูดเอง พี่เขาบอกไม่ได้ยินกันเลย
ไม่ได้ยินใช่ไหมคะไม่ได้ยินไม่ได้ยินชอบน้องรันที่ตอบ DM แฟนคลับตลอดอุ้ยขอบคุณนะคะเพราะว่า ทุกวันเนี้ยค่ะเวลาคน DM มาก็มีแต่แฟนคลับเนี่ยแหละค่ะ
ดีใจ
ไม่มีใครให้หนูตอบหรอกค่ะมีแต่แฟนคลับนี่แหละที่ทำให้หนูต้องเข้า IG ไปตอบไปลงสตอรี่เพราะว่าหนูรู้ว่าทุกคนกำลังรอดูหนูอยู่
ดีใจไหมคะ
ดีใจมุ้ย
สารวัตรแจ๊ะ
แต่ DM ด่าบ่อยเปล่าก็มีบ้างค่ะ
ตามตัวอยู่บัง
ว้ายพี่บังพี่บังหยุดทำตัวน่ารักได้ไหม หยุดทำตัวน่ารักได้ไหมล่ะ มันจะเกินไปอ่ะร่ำรวยผิดปกติ <laughs> โอ้หาล่ะ <coughs> เก็บไว้วันอื่นบ้าง เมื่อวานน่าจะเต็มคาราเบล จูๆเงียบไว้โอเคโอเคของแท้พี่บังของแท้เทพบังขั้นสุดบังถูกหวยมาแน่เทพบังเป็นไงล่ะ up level เทพบังแล้วนะตอนเนี้ย พรุ่งนี้บังไม่มาแล้วฟอกไตอยู่ โอ้ยฉันปวดหัวกับแฟนคลับฉันฉันปวดหัวกับแฟนคลับฉันฉันจะทำยังไงดี
ไม่มี ไม่ใช่
ใครก็ได้ใคร
ไม่ได้ฟอกแล้วเพราะว่า ไตไม่อยู่
เพราะว่าไตไม่อยู่แล้ว
ท่านมหาเทพ
ระวังนะบังโจ๊กยังโดน
พี่พงษ์มีห่วงใครว่ารันพอบอกไม่ต้องไปบวกเขาค่ะปล่อย
ไม่บวกเขานะคะปล่อยเลยค่ะปล่อยไม่ต้องสนใจเลยโอ้ยพี่บังส่งเป็ดเป็ดกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลองตากระจ่องแลมองพ่อในคลองมีแต่หอยปูปลา
พี่นิกกี้นอนแล้ว ตอนนี้คนที่โดนแซวเยอะสุดจะเป็นพี่วรา
ใช่เพราะว่าพี่วรา
อ๋อจากพี่วราเป็นพี่บาง
พี่บางแล้ว ไม่ใช่ร้านก๋วยเตี๋ยวแล้ว เป็นพี่บางเงินแบงค์เทา ใช่ค่ะพรุ่งนี้เดี๋ยวหนูมีไปทำงานเดี๋ยวอีกเนี่ย ปล่อยเลยบอกอย่างนี้ น่ารักแสนดีขนาดนี้มีคนว่าอีกโย อ๋อมีเรื่อยๆไม่เป็นไรเลยครับสุดจัด MVP บัง พี่บังเทพบังพี่บังปล่อยเงินกู้ไหมพี่พลาก๋วยเตี๋ยวน้ำเมา พี่บังเงินกู้ พี่บัง
แต่ละคน
พี่วราก๋วยเตี๋ยวน้ำเมา
พี่บางเงิ
พี่บังเงินเทา
นติดล้อ
พี่บังเงินเทา
พี่บางเงินติดล้อ ขับแก๊ป เงินละฟอกเงิน อุ้ยใครให้อ่ะ อันนี้มันคืออะไรอะคะ
แมว
แบบหมายความว่าเขาจะมาดึงแก้มเราเงี้ยเหรอ
เขามาดึงแก้ม
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะพี่ๆทุกคนวันนี้สนุกมากขอบคุณนะคะหวังว่าพี่ๆจะมีความสุขกันนะยิ้มหัวเราะกันเยอะหรือยัง ยิ้มหัวเราะกันเยอะหรือยังคะ วันนี้ happy มากตอนแรกเหมือนเหนื่อยๆเพราะวันนี้ตื่นตั้งแต่เช้าขอบคุณพี่ๆมากเลยนะคะ
ไม่ขอบคุณพี่วัชรา